สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เดือน Pride Month ค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่เดือน Pride Month นะคะ เย้ ก็เดือนนี้นะคะเป็นเดือน Pride Month นะคะ ก็ เป็นเดือนที่ทุกคนเนี่ยจะออกมาแสดงความคิดเห็นถึงสิทธิความเท่าเทียมกันนะคะ
ใช่
ที่ไม่ว่าทุกเพศ ทุกวัยไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนเนี่ยก็
วัย อืม
ออกมาแสดงความคิดเห็นกันใช่
ใช
ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันหมด
่ ถูกต้อง
ใช่
ซึ่งในทุกๆปีของเดือนมิถุนายนเนี่ยจะมีการจัดเทศกาล Pride Month ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ประเทศไทยกฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วค่ะ
อืม ใช่ และได้ข่าวว่าปีนี้ก็คือที่ไทยก็คือจัดอลังการงานสร้างมากๆใช่แบบไม่ว่าคือแบบเกือบทุกจังหวัดเลยก็ว่าได้คือแบบ
สุ ดๆมาก อืม
ดีมากคือพอเราไปเห็นแบบทุกคนแบบได้ออกมาอะไรเงี้ยออกมาแบบ
ดีใจมากนะคะ ใช่ แสดงความคิดเห็นของตัวเอง หรือว่าแสดงแบบถึงความเท่าเทียมทางเพศที่มันสำคัญ
ใช่
ก็ในฐานะนะคะ ที่พวกเราเป็นนักแสดง sapphic เนี่ย
อืม
ก็อยากเป็นกระบอกเสียงในเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศนี้ด้วยเนาะ
ใช่จริงๆก็คือถ้าพูดก่อนอันนี้ก็คือกว่าไทยจะมาถึงจุดจุดนี้ได้คือผ่านมา
ยากมาก
นานมาก
ใช่ใช่
ซึ่งแบบ สุดๆอ่ะ
คือตอนนี้มันเปิดกว้างอย่างเห็นได้ชัดแหละตั้งแต่สมัยเมื่อ่ก่อนเนาะ
ใช
เราอาจจะไม่ได้เห็นซีรีส์ BLGL มากพอสมควรเนาะ
ใช่
แต่ตอนนี้เริ่มเปิดกว้างมากขึ้นยิ่งกฎหมายถูกต้องนี่คือ
ใช่ ทำบอกเลยใช่แบบออกมาแสดงความรักแล้วก
เราดีใจมาก ก็แสด็งตัวตนของเราออกมาเนาะ
ใช
ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนวัยไหนก็คือสามารถเข้าร่วมเทศกาลนี้ได้
่ อืม ใช่ คือเรื่องเพศมันไม่แบบ
ไม่มีขีดจำกัด
มันไม่ได้จำมันไม่ได้จำกัดกันค่ะ
ค่ะ
รักใครชอบใครก็
มานะคะ บอกเลยสนุกสนานแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะโอเคบ๊ายบาย